สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้มีการเปิดตัวต้นแบบเครื่องจ่ายออกซิเจน KMITL High Flow พร้อมระบบมอนิเตอร์ทางไกลค่ะ เพื่อรับมือโควิดระลอกใหม่ ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้กล่าวว่าสจล.เดินหน้าพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อรองรับวิกฤตโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะการคิดค้นและลงมือสร้างเครื่องช่วยหายใจที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในผู้ป่วยอาการหนัก ล่าสุดค่ะทางสจล.ได้คิดค้นและพัฒนาต้นแบบเครื่องจ่ายออกซิเจน KMITL High Flow เครื่องจ่ายออกซิเจนในอัตราการไหลสูงเป็นครั้งแรกที่มาพร้อมระบบมอนิเตอร์ทางไกลค่ะมุ่งลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ให้มีตัวเลขลดลง ลดภาระงานและลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องเดินทางเข้าออกบริเวณหอผู้ป่วยให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในส่วนอื่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะสจล.ก็ยังมีแผนพัฒนาตู้เก็บวัคซีนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิและคงประสิทธิภาพของวัคซีนโดยที่บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สามารถติดตามอุณหภูมิภายในตู้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งนับเป็นการตอกย้ำวิสัยทัศน์ของสถาบันในฐานะ The World Master of Innovation สู่การขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขและการแพทย์ไทยภายใต้แนวคิดไทยทำไทยใช้ไทยรอดเพื่อให้คนไทยทุกคนค่ะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้และเริ่มต้นใช้ชีวิตวิถีใหม่ไปพร้อมกัน สำหรับทางด้านนายแพทย์อนวัฒน์เสริมสวรรค์รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนักวิจัยร่วมเครื่องจ่ายออกซิเจน KMITL High Flow ได้กล่าวเสริมนะคะว่าเครื่องดังกล่าวนี้มีคุณสมบัติเพื่อช่วยพยุงการหายใจของผู้ป่วยโดยแพทย์จะกำหนดอัตราไหลเวียนอากาศความเข้มข้นของออกซิเจนที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นก่อนปล่อยผ่านทางจมูกได้อย่างเหมาะสมและสม่ำเสมอเพื่อให้ผู้ป่วยค่ะได้รับอากาศที่มีความเข้มข้นของออกซิเจนที่แน่นอนและมีความถูกต้องป้องกันการหายใจซ้ำจากอากาศที่ค้างอยู่ในทางระบบเดินหายใจส่วนบน ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานเครื่องจ่ายออกซิเจน อัตราไหลสูงค่ะ อีกทั้งยังมีความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือได้พัฒนาเทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้ามาทำงานร่วม ซึ่งช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ สามารถควบคุมและติดตามการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยทางไกลได้ตลอดเวลา โดยสามารถปรับเปลี่ยนการช่วยหายใจได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องเดินไปถึงข้างเตียงนะคะ ซึ่งนอกจากประเมินผู้ป่วยได้ตลอดเวลาแล้ว ยังลดการใช้ชุด พี พี อี และลดความเสี่ยงของบุคลากรต่อการติดเชื้อทางอากาศ เมื่อเดินเข้าหอผู้ป่วย นอกจากนี้ค่ะ เครื่องดังกล่าวยังมาพร้อมระบบเสียงแจ้งเตือน เมื่อผู้ป่วยมีภาวะออกซิเจนต่ำเกินไป และสำหรับเครื่องจ่ายออกซิเจน KMITL High Flow มีต้นทุนการพัฒนาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งถูกกว่าการนำเข้า สามถึงสี่ เท่า หรือประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาท โดยปัจจุบันมีความพร้อมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการยื่นจดสิทธิบัตรสู่เชิงพาณิชย์ กับสำนักบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมพระจอมเกล้าลาดกระบัง ทั้งนี้ผู้ที่สนใจขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี สามารถติดต่อได้ที่สำนักบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า ห้า สี่ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สอง ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า ห้า สี่ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สอง ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ค่ะ